นี่ครับ ชมทะเลหมอกด้านบนนะครับ พอดี เรามา สายไปนิดนึง หกโมงครึ่ง พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็เริ่มจาง แต่ตอนนี้หมอกก็ หนาอยู่นะครับ
ยืนตรงนั้นก็ได้
นี่ครับ เป็นลานหิน โอ้โหครับครับ ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับ มากัน
เดี๋ยวนะตูมแป๊บเดี๋ยวจะ
อันนี้นักท่องเที่ยวนะครับ
ตั้งหมดผิด
บรรยากาศสุดยอดมากเลย
นะ
แผลเลยนะรอ อืม
นี่ครับ
ฮะ
อันนี้เป็นหมอกด้านบน
ตอนไปถ่ายเปล่า
เข้ายากเนี่ย
ไปยืนตรงนู้นแล้วก็ถ่ายนี่
อืม
วันวันมายืนนี่
ก็ไม่กล้าลงไปลูก
ตอนมายืนฝั่งนี้
ใจมันวิววิวเดี๋ยวมันจะวูบ
เออไม่ต้อง มันไปตรงนู้นไปอยู่ตรงปากหมุดอ่ะหมุดอ่ะ ที่หมุดอ่ะ พอแล้วพอแล้ว มันมองไม่เห็นว่ะมันกิ่งไม้บังว่ะแกต้องนั่งลงว่ะ
ดูกับหนูนี่ไม่สวยเลยพี่โย
นั่งลงตรงหมุดอ่ะ
ลูกพี่โยอ่ะ สวยสวย
เออ
วิวมันได้วิววิว
โอ้โหหมาอยู่พอดีเลย ไอ้
อืมอืด
จุ๋มไปนั่งดิ จุ๋มไปนั่งไหนวันนี้
นี่ถ้ายืนมันนั่งยืนตรงเนี้ยถ่ายมันสวย